ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้เสนอคำว่าความทุกข์ ความทุกข์จบลงง่ายแค่กลับใจไม่คิดต่อ จิตใจให้เพียงพอไม่ร้องขอหรือต่อความ ปล่อยวางไม่ยึดถือไม่มีสื่อเพราะมองข้าม วางใจไม่ไหลตามกระแสโลกมีโทษทัน ความทุกข์ทุกๆชีวิตที่เกิดมาบนโลกใบนี้ล้วนต้องมีความทุกข์เป็นสมบัติส่วนตัวมาด้วยทั้งสิ้น ก็อะไรล่ะที่มันทำให้เราทุกข์ก็อาทิเช่นวิบากกรรมที่นำเราให้ลงมาเกิดบนโลกใบนี้เป็นคนรวยบ้างเป็นคนจนบ้างเป็นคนพิกลพิการบ้างหรือแม้แต่เป็นสัตว์เดรัจฉาน มันก็ล้วนมีวิบากกรรมกำหนดมาทั้งสิ้น นี่แหละคือต้นเหตุแห่งความทุกข์ และนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีความยึดติดเหนียวแน่นกิเลสตัณหาราคะต่างๆนานาที่มาครอบงำจิตใจเราทำให้เราเกิดความโลภโมโทสันอยากได้ไม่มีที่สิ้นสุด พอไม่ได้สมดังใจหวังก็มีความทุกข์มาแล้ว ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักก็เป็นทุกข์ ปวดถ่ายหนักถ่ายเบา เจ็บป่วยจากโรคภัยต่างๆก็เป็นทุกข์ ทุกข์ซ้ำทุกข์ซ้อนต่อเนื่องกันไปไม่มีจบสิ้นจนกว่าเราจะสิ้นชีวิตนี้ไป เห็นไหมทุกข์เยอะแยะเลย เมื่อรู้ดังนี้แล้วเรายังอยากจะทุกข์กันต่ออีกไหมล่ะ ก็แค่เราปรับเปลี่ยนความคิดย้อนกลับแล้วเดินทางสายใหม่ที่ดีกว่าที่เป็นอยู่ที่ไม่ทุกข์ ก็แค่นั้นเอง ทุกข์ก็ไม่มีแล้ว มันอยู่ที่การปรับเปลี่ยนแนวคิดของตัวเองเท่านั้น เพราะเราเป็นผู้กำหนดชีวิตของตัวเราเอง จะทุกข์หรือจะสุขเราเท่านั้นเป็นผู้เลือกทางเดินของชีวิตตนเองนะ มันไม่มีใครหรอกที่จะสามารถเอาทุกข์มาใส่มือเราได้ถ้าเราไม่เอาสักอย่างใครก็ทำอะไรเราไม่ได้หรอก ไม่อยากทุกข์เปลี่ยนจุดยืนตื่นจากฝัน เพราะมันเป็นอนิจจังไม่คงที่ สุขกับทุกข์ไม่ยั่งยืนตื่นสักที มันต้องมีเป็นคู่กันดังนี้เอง ถ้าไม่อยากจะเป็นทุกข์หยุดได้เปล่า หากปล่อยยาวหาทางจบคงไม่เห็น แค่ปรับเปลี่ยนใจสักนิดและคิดเป็น คงไม่ใช่ประเด็นให้ทุกข์ใจ แค่อย่าปล่อยให้ไหลตามกระแส คงไม่ต้องมีคำว่าแต่แค่สู้ไว้ คงไม่ยากหรือมีอำนาจใหญ่เกินไป เกินใจเราจะรับไหวได้รู้กัน ต้องจบมันที่ใจเราอย่าเศร้าหมอง อย่าเอาทุกข์มาหมักดองในใจฉัน อยู่ดีๆกลับมาทุกข์มากดดัน ดูแล้วมันไม่เข้าท่าอย่าทำเลย เปลี่ยนความคิดที่เคยชินให้สิ้นซาก เปิดโอกาสให้ชีวิตอย่านิ่งเฉย ปลดที่ใจได้แค่นั้นมันจบเลย อย่าอยู่เฉยให้ความทุกข์จุกอกตาย มีชีวิตอย่างน่าอายขายขี้หน้า อยู่บนโลกแต่ศรัทธาหาไม่ได้ ชีวิตนี้คงต้องอยู่อย่างเดียวดาย กลายเป็นคนที่แพ้พ่าย ไม่แน่จริง ทิ้งโอกาสขาดพลังใจไร้ความหวัง หันหลังกลับก็คือฝั่งสลัดทิ้ง จะจบลงอย่างง่ายดายไปแบบฟินๆ เลยสิ้นทุกข์หยุดที่ใจฉันดังนี้แล ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกๆท่านเทอญเจริญพร